สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยครับพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ ฮ้อนหรือเอาล่ะพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้อยู่บ้านอยู่แล้วครับ ว่าที่ออกไป ยิงปลาเบิ่งจะกว้างจะเข้า สงกรานต์แล้วพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบสามเมษายนแล้วครับ แต่ว่าเล่นน้ำกันบ่ได้ ฮ้อนต้องไปเล่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาเล่นเอาเองเลยเล่นน้ำ ไปหาโดดน้ำแท้ๆพุ่นล่ะพี่น้อง สิออกไปหายิงปลาจะเข้าครับ พานเต่าไปเลี้ยงงัวอยู่พุ่น ว่าโทรมาว่าให้ออกไปหาแนวนะ ไปมุดน้ำซะกัน เดี๋ยวสิออกไปหาพานเต่าจะเข้าพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่แท้เลยครับ ฮะ โอ้ยพี่น้องเลย โอ้ย ปืดหลุด
ยังขาดยังขาด
โอ้ย แต่เดียใจแต่บาดเนี่ย โอ้ ไม่ หลุดพี่น้องเอ้ยยังขาดบอกกันนะ
ยังหักเลย
ปลามาสองตัวครับ โอ
หักเลย
้ ยิงใส่หัวซะแล้ว
โอ้ย
คุ้มแดกมันบ่สอดสะดวกเอาคุ้มเอาเอาลูกปืนคุ้มทางนะทางลงทางลงบ่สอดสะดวก โอ้ จะเหลียใจแต่พี่น้องไอ้บัด พูด แต่ว่าบ่บ่รอดได้นี่
หมดหรอ ยังขา
เฮ้ยตัวยังหนึ่ง ยันบ่ยิงมันสุดเลยดึกหัวเลยสิเนี่ย โอ้คุ้มแดกคุ้มแดกมันบ่ทะลุไปมันบ่ไปให้ ยังขาดโอ้ย บ่พี่น้องเอ้ย ให้คักได้ตัวนั้นตัวเมื่อกี้นี่ตัวนั้นน่ะ บื้อใหญ่กว่าตัวนี้อีกพี่น้อง ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ครับแต่ว่าตัวนั้นใหญ่กว่านี้อีก โอ้ เสียงกันนะเอาอันนั้น เอียงปืนนะ โอ้โหพี่น้องแมวเอ้ย
ฮักคอรอเลยพี่น้อง
ปลา โอ้ไปน้ำปลาอ่อนๆเลยพี่น้องไอ้เอียงแต่ว่าบ่ยังดอกปลาตัวนั้นขึ้นว่า
บ่ขึ้นอีกที่เราบ่
ปืดคุ้มคุ้มเอาอันนั้นแท่งจังไดก็บ่สอดคุ้มแดกลูกปืนนะ โอ้ โอ้เอาจับทั้งปลายมันพุ่นจับทั้งพุ่นเออนั่น โอ้ได้เหลือตัวเดียวพี่น้อง ตัวหนึ่งหลุดครับ ปาดจิโถ ปื้อมั่วกันอยังนี่อมหัน โอ้ ไปแล้วครับพันเต้าถือไปครับ ไล่มันไทย โอ้ บักเขือเลย ตัวนั้นใหญ่กว่านี้อีก ต้นสี่กิโลบ่อยู่เด้อคือว่า หมุนอุ้มลงมาบักยางคักเลยพี่น้องป้าก็ห้องบึ้มบึ้มอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ โอ้ ทุลักทุเลคักเลยเด้อพี่น้อง ย่านบ่ได้ยิงมันตัว มันเป็นหูปสีตื้นๆนะตัวนั้นนะ ป้า เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ม ไปออกข้างนอกเลยครับ ไปพี่น้อง <laughs> อู้ เสียดายดิ โอ้ แต่ว่าบ่ยังดอกคือว่า ตายแท้ บุเหลือ เออ แต่ก็ยังดีอยู่พี่น้องก็ยังมันอยู่ครับ ก็ยังเหลือตัวหนึ่งอยู่ครับ มันมาก่อนเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ตัวผู้
เออพอแต่ยิงแล้วตัวนั้นมาน้ำกลน ลุยมาเลยโอ้ยสนุก ตื่นเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาหมุนออกจังหวัด ว้า ปาดที่โถ บักโม่บักแตงพี่น้องเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ขออนุญาตจักบาทครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไม่อยากพาก
แม่เบิ่ง
ได้ตัวเดียวพี่น้องเลย
หัวลูกคงเลยพี่น้องเอ้ยเหี่ยม เบิ่ง
โอ้ ยิงอันลงไป เขากวนน้ำตีน้ำตุ่มตุ่มตุ่มที่แรกกับบ้านมีดอก ตุ่มไปตุ่มมามุดเบิ่งกับบ้านมี จุ่มหัวลงไปมาอีกผู้วู พันเจ้าถึงโขกบด นั่นเลยเหรอนำก่อนเลยเหรอพุ่มตัวหนึ่งผู้วูผู้มาพี่น้องเลย บ่ได้ยิงจนเหมหลุดเลยครับเอาปืนบ่ได้ยิง
โอ้
มันสักหัวมันแห้งพ่น สักกลางกระบาลเลยครับตัวนั้นสักมองนี่ คุ้มเอา ลูกปืนทางลงทางลงว่าสิให้มันทะลุมันบ่ลงไหมพี่น้องหัวมันแกน บัดนี้คุ้มไปคุ้มมาปามกระดินแห้งมันบ่ล่ะ มันสักหัวเนาะมันเลยดินแห้งหางมันแห้งมัน
ขาดตกครับ
ดิ้นไปมาหลุดนี่เหมอันเหมอันนี้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นเหมอันบ่แม่นเหมหลุดเด้
หัก
มองมองซี่สลักนี่หักไปเลยครับนี่ ปลายมันนี่หักไปเลย
โอ้แต่เสียดาย
ตัวใหญ่กว่านี้ครับ โอ้
ถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งในคลิป
มันก็อยู่ได้หันแหละครับ
เอ
โอ้นี่ครับใส่งามๆครับนี่
ย ดูนี่แก้ว
ใส่สวยอยู่ครับไล่อำไทยนี่ตัวผูได้น้อยเนาะ
ตัวผู้ตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้
ตัวผูแม่นอยู่หน่อยตัวผู โอ้ สิบสามเมษาพี่น้องมือนี่ ว่าสิเอาสองโอ้ยชุดละมุนเบิกยางคักเลยแต่นี่ก็ได้อมคือเขาแล้วครับนี่ โอ้แต่มันเหลียใจตัวเด็กคุ้มเมาอยู่เนาะ โอ้ ตาย อยู่ดอกปลาตัวนั้นพี่น้อง บ่ยั่งดอก เดี๋ยวสิแจ้งบอก เอฟ ซี จัก มันมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามมาครับเดี๋ยวพี่น้องสิบอก ไอ เพิ่นว่าเพิ่นอยากไอ หัดมุดดำน้ำครับเพิ่นถามว่า มัดลูกจังไดนี่เบิ่งเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งให้แหน่อยู่หลังกล่องเห็นบ่ เดี๋ยวสิบอกครับ บอกแล้วว่าอยู่ว่าสิเฮ็ด คลิปให้เบิ่ง นี่ครับมัดใส่นี่แหละครับนี่ มองเขากอยางนี่ กอยางนี่ มัดใส่นี่ อันนี้กับห้าสิบเส้นนึงดอกเสียกนี่พี่น้องมันติดระยะมันไปสิซ้ำนี่แหละครับนี่ ประมาณเม็ด เม็ดน้อยๆพี่น้องนี่ เม็ดหนึ่งกับ ประมาณเม็ดสามสิบนี่แหละ
จากยาง
แล้วก็ผูกใส่นี่แหละนี่ จ่อหูใส่นี่ครับนี่ ขอดไว้ซื้อๆได้นี่นี่ส่วนมันนี่เห็นบ่นี่ ดึงไปดึงมา ขอดไว้ซื้อนี่ นี่แหละครับไปทำตามได้เลยครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาครับเนี่ยแค่นี้แหละครับเนี่ย ผูกจังซี่แหละนี่ มองนี่ก็กอยางนี่ยางอันนี้ ผูกเสียใส่มองนี่เฮ็ดแบบนี้ครับเนี่ย นี่ทำนี่แหละครับ ติดข้างติดข้าง เอฟ ซี ไว้แต่หลายมือแล้วครับแต่โดนแล้วลืมเฮ็ดให้เบิ่ง ถือโอกาสเลยครับเนี่ย นี่แหละแค่นี้แหละ เดี๋ยวเวลาผูกเสียกเนี่ย มันจะตึงพอดีครับนี่กับใส่กับเฮาล็อกนะ เฮาล็อกแล้วเสียกมันสิตึงจากมองนี้มาหอดนี้พอดีตึงพอดีครับนี่บ่เกะบ่เกะกะสำหรับ บ่เกะกะสำหรับไอ้ สาย
ใส่เสียด
สายเสียกกับอันนี้ของกันบ่บ่เกะกะนี่ดึงมาเลย ทำนี่แหละครับเหมก็เอาลงข้างใต้แล้วครับเนี่ย ตะกี้เอาขึ้นเทิงครับเนี่ยเดี๋ยวนี้เอาลงใต้แล้ว ยางกระเสียตัวนี้ <laughs> รุดเสียใส่บูยาง มีทำนี่แหละครับ เอาครับพี่น้องใส่สวยๆครับแต่ตัวอะไรเดี๋ยวจะได้อยู่ครับมันได้ยิ่งเดี๋ยวดิ ใส่งามครับนี่ ได้อมแล้วพี่น้อง
ผมครับมือนี้
เอาห้อย โอ้ฟ้ากับห้องบึ้มๆพี่น้องเลย
ไปผู้เดียวประมาณครับต้องพันเตามาพร้อมไว้สิมัน
<laughs> มือนี่มาพ่อพันเตาเลี้ยงงัวอยู่นี่พอดีพี่น้องเลย โอ้ จังขนาด
แต่ว่าขาดทุนพี่น้องเลย แหลมหัก <laughs> โอ้ ยิงหนึ่งสองตัวเฮ็ดแหลมหักตัวหนึ่งโอ้ตายตาย
คุ้มเมาจนว่าชนละมุนเลยพี่น้องเลย
โอ้ โอ้ สามกิโล
ใส่สวยๆครับนี่ ตัวงามอยู่ครับ แต่ว่าตัวนั้นนี่รับรองว่าใหญ่กว่านี้ครับ
บ่ได้
<laughs> ลายแหมไทย โอ้แต่เลียใจพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตห้อยเจ้าบาทครับ โอ้ แต้มเดียวนี่แล้วพี่น้องเลย <laughs> ที่ได้แต้มเดียวนี่แหละครับ แต้มนั้นถือว่า เฝ้าไป แต่ว่าบ่ยั่งดอก เฮ็ดจังได๋ก็บ่ยั่ง
บ่รอดแท้
ทึ่งเหมทึ่งอันนั้นเนาะค่าหักค่า หัวไป
โอ้ครับ
เอาครับพี่น้องห้อยเรียบเรียบร้อย แต้มเดียวแล้วครับมือนี่ <laughs> ไว้นี่ซะก่อน คือจีบอนได้มุดอีกดอกพี่น้อง แต้มเดียวกับพ่อแล้วครับ แต้มเดียวก็โอเคแล้ว มันแล้ว แต้มสองเนี่ยไม่ต้องไปเว่าหามัน <laughs> แต่ว่าเว่าอีกวันอาทิตย์หนึ่งอีกเศร้าว่าโว้พี่น้องเลย <laughs> เสียดายอยู่ครับ สงกรานต์เขาบ่ให้เล่นน้ำครับนี่ เพราะฉะนั้นเขามาเล่นเอง มันเขายังเย็นดีอยู่บ้านเขาไปหดกัน <laughs> หดเจ้าของเองเลยครับ <laughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แหละครับ คลิปหน้ายังไม่พอกัน ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยพี่น้อง ช่องพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันครับ ไปเข้าบ้าน ไป